สวัสดีครับ เจอกับซูมไทยแลนด์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Point Blank Offline ของทาฮาดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แบบที่เรียกว่าฝึกได้ดีทีเดียวสำหรับเกม pb offline นะครับ คือ map Uptown นะครับ เป็น map ที่ดีหมายความว่าของผมคือมันฝึก Barrett Sniper ได้ดี เพราะว่าบอทจะอยู่แต่ตรงข้าม แต่เราก็จะอยู่แค่ฝั่งนี้ หรือไม่ก็ถ้ายากๆขึ้น ถ้าจะมีปรับให้อะครับ ดูกันดีกว่าครับ ย้ำอีกทีนะครับ ผมไม่เก่ง sniper ครับ แค่โชว์ให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะเล่นแต่ไอ้ Barrett หรือก็ไม่ sniper ก็รู้ขลวดทั้งหลายครับ L11 ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ นายเจ็บครับ ไอ้บอทแรกๆที่พวกคุณเห็นนะครับ มันคือระดับหัวกะโหลกแรกๆเลย แต่พอไปๆมาๆเดี๋ยวมันก็จะเป็นยศดาวให้เรานะครับ นะครับ ก็ยังดีว่า นะครับ คือทางที่ดีก็ฝึกระยะกับไอ้พวกนี้ไปนะครับ โอ้โทษทีครับผมไม่แม่นเลยครับ ส่วนมากผมชอบเล่นแต่มีดนะครับใน point blank ของจริงๆครับ แล้วก็ผมกด 5 ก็จะมีคุกกี้ออกมา คือเพิ่มเลือดนะครับ เลือดนี้คือได้แค่แบบ นี่ครับ headshot ครับ <laughs> ซิงช็อตนะครับ 2 ตัวเลยนะครับในปืนนี้ นี่ก็ทำได้เหมือนของจริงทุกอย่างนะครับ คือสามารถยิงถังแก๊สให้มันระเบิดได้ ต้องพูดไงดีของแม็กหมดนะครับ ตอนนี้คือปัญหาระดับชาตินะครับ ไม่แม็กหมดนะครับ ครับเราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราเก่งพอแล้วก็ต้องใช้นี้ได้นะครับ อ้าวผมไม่เก่งพอแล้วสิ ต่อไปเราก็จะมารีวิว l11 eSport นะครับ แล้วก็ปืนอย่างนี้แล้วกันครับปืนนี้คือปืนระเบิดนะครับอย่างเช่นผมทำให้ดู อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะชอบเล่น l11 นะครับ เพราะ มันแบบ ผ่าง่ายก็ว่า ไม่เวลาเราเคลื่อนที่เราเร็วด้วย ครับ แต่มันก็อาจจะไม่แรงเท่าเชลแท็กประมาณนี้นะครับ แล้วลูกกระสุนมันน้อยมากสำหรับตัว e-sport นะครับ เพราะว่าประจำตัวอื่นผมจะเห็นเป็นแบบ7 นัดนะครับ นะครับ คุกกี้แล้วครับตายแน่นอนไม่คุกกี้ ต่อไปเราจะมาเล่นเชลแท็กกันนะครับ เชลแท็กนะครับเรามาดูกันดีกว่า แล้วก็เชลแท็กงั้นผมเป็นตัว1 0 something นะครับ คือก็เหมือนกับของแท้ทุกอย่างอ่ะเซิร์ฟแท้ แต่มันแค่จะไม่มีโหมดมีดโหมด sniper โดยตรงเข้ามาครับ ท่านก็คงทราบนะครับว่า เชลแท็กน่า ปืนที่เล่นง่ายมากกว่า l11 นะครับ ในความคิดของผมนะครับ ทำไมไม่โดนวะ ไม่งั้นตายแน่ครับ ครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้ง macro key เลยนะครับ ตั้ง macro ก็ จะเร็วนะครับ โอ้ระเบิด สังเกตเวลาเรายิงแล้วมันจะมีสีเขียวขึ้นมาเช่นเป็นแบบเลขนะครับเนี่ย ผมทำให้ดู เนี่ยบวกสีก็คือคะแนนสกอร์ที่เราทำได้ นะครับบวก4ก็เป็น 1094 แล้ว คือคะแนนที่เราทำได้นะครับ ถ้าเราหาพวกนี้ไม่เจอแล้วก็ต้องไปร้านข้างเพราะมันจะอยู่เป็นกระจุกเลยนะครับ นี่ เปลี่ยนกีนที่สุดใน3โลกนะ ต้องใช้เกรียนนะครับเกรียน ซึ่งผมจะทำคลิปให้อีกนะครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็กดไลค์และกด Subscribe หรือไม่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ซึ่งไม่เก่งแบบ sniper ผมแล้วแบบเรามาเล่นกับบอทแล้วอะ ก็โอเคเราไม่ต้องแบบเครียดไงที่เราฆ่าไม่ได้เราเสียคิวเดทแทนนะครับ ครับ <laughs> บอทบางครั้งก็โง่นะครับ โอ้โห ต่อไปแล้วก็จะมารีวิวตัว PSG Elite นะครับ ซึ่งผมก็พบว่า Elite คือแบบทำให้เสียงมันเงียบขึ้นอ่ะดูสิ เหมือน SVU น่าใช่นะ แล้วก็แรงด้วย นะครับนัดเดียวจอดเลยนะครับเหมือนกับ เชลแท็กนะครับ นะครับ ซึ่งปืนอย่างนี้ผมไม่ถนัดเลยอ่ะ ก็รีวิวให้พวกท่านดูนะครับ นัดเดียวไม่ตายเลยนะครับ ต่อไปก็ไปดู ดากุนอฟอินไลนะครับ แต่ SVU ผมจะไม่รีวิวนะครับเพราะว่า ก็เป็นเหมือน ผลระเบิดมาเป็นแนว ตูมนะครับ ครับ รอแค่จังหวะมันจะมา เนี่ย ดากุนอฟตัวนี้ยังดีกว่า PSG 1 เลย โอ้ยมันอยู่ไหน โอ้ย แล้วก็เราจะจบเพียงแค่นี้ครับ เรามาชม part 2นะครับ ของการรีวิว PB ในฉบับ sniper นะครับ กับซูมไทยแลนด์ครับ ขอบคุณมากครับ